สวัสดีเพื่อนๆ SPECPHONE ที วีทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับแอมอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้พาออกมานอกสถานที่เห็นด้านหลังแบบส้มๆแบบนี้นะคะ Xiaomi แน่นอนนะคะ วันนี้แอมพาเพื่อนๆนะคะมาอยู่ในงานเปิดตัวโทรศัพท์มือถือนะคะ รวมทั้งสินค้าอื่นๆนะคะของทาง Xiaomi ด้วย ซึ่งจะมีรุ่นอะไรกันบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ อ่ะทีนี้นะคะแอมเนี่ยได้ตัวเครื่องมาจับถืออยู่ในมือแล้วนะคะสำหรับ Xiaomi Redmi Note สี่ เครื่องนี้นะคะอ่ะดูที่หน้าจอแล้วก็วัสดุด้านหลังก่อนเนาะเป็นไงหน้าจอสีสันสดใสนะคะหน้าจอขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยใช้วัสดุเป็นโลหะที่ต้องบอกว่าถึงแม้ว่ามือถือเครื่องนี้เนี่ยเปิดตัวมาราคาไม่แรงเลยนะแต่ว่าวัสดุเนี่ยค่อนข้างดีนะคะเป็นโลหะแบบลื่นๆนะคะแล้วก็มีเสาอากาศอยู่ตรงนี้นะคะ อืมมาดูที่หน้าจอหน้าจอขนาด ห้าจุดห้า นิ้วตัวนี้นะคะ สีสันสวยงามหน้า ยู ไอ ก็ดูแบบ clean clean ซี พี ยู ของเครื่องนี้นะคะ ใช้เป็น Snapdragon หกสองห้า นะคะ Ram สี่ ROM หกสิบสี่ นะคะ ในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยดีมากเวอร์ตัวนี้นะคะ แล้วก็ชิปของเครื่องนี้เนี่ยประหยัดพลังงานนะคะ ตัวนี้เขาเคลมเลยว่าสามารถเล่นเกมได้ยาวนานแบบ สิบเจ็ด ชั่วโมง โดยที่แบบไม่ต้องปิดเกมเลยนะ เพราะว่าแบตเตอรี่ความจุนะคะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะคะ เขาได้ทำการเทียบกับตัว Xiaomi Redmi Note สาม ก่อนหน้านี้นะคะ ว่าแบบเล่นเกมแล้วเนี่ยความร้อนของตัวเครื่องเนี่ยมันน้อยลงก็คือเล่นเกมได้แบบดีขึ้นโดยที่เครื่องมันไม่ร้อนนะคะอ่ะนอกจากเล่นเกมเรามาดูที่ตัวกล้องกันบ้างดีกว่า ขอเปิดกล้องหน้าหน่อยนะคะ ตัวกล้องกล้องหน้าของเครื่องนี้นะคะ ความละเอียด ความละเอียดของกล้องหน้านะคะอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็มีโหมด Beauty ด้วยนะคะมาให้โหมด Beauty เนี่ยรู้สึกว่าตอนที่แอมฟังเมื่อกี้นะคะ เขาจะมีโหมด Beauty อยู่ทั้งหมด สอง แบบด้วยกันนี่ก็คือเป็นแบบ Smart กับแบบ Pro นะคะ Smart เนี่ยก็จะปรับได้ สาม ระดับนะคะ ก็คือ Low Medium แล้วก็ High นะคะ ส่วนแบบ Pro เนี่ยก็จะปรับในเรื่องของความ slim แล้วก็ปรับ skin tone ของเรานั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของกล้องหน้า นี่ตัวนี้ก็จะมีฟิลเตอร์ด้วยส่วนอื่นๆนะคะก็คือกล้องหลังกล้องหลังตัวนี้เนี่ยความละเอียดนะคะจะอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะคะมาพร้อมกับระบบโฟกัสแบบ พี ดี เอ เอฟ ด้วยนะคะจึ๊บอ่ะให้ดูกล้องหลังหน่อยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับสีทั้งหมด ทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะคะ ก็คือสีดำ สีเทาเข้ม แล้วก็สีทองนะคะ ราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ทีนี้เราก็มาดู Mi หก กันบ้างนะคะ ถืออยู่ในมือแล้วรุ่นที่ขายในไทยเนี่ยก็จะมีสีดำกับสีน้ำเงินนะคะ ตัวที่เป็นสีดำเนี่ยวัสดุที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็นเซรามิกส์นะคะ ส่วนตัวสีน้ำเงินเนี่ยจะใช้วัสดุที่เป็นกระจกนะคะ แล้วก็จุดเด่นของเครื่องนี้คือเป็นโทรศัพท์มือถือที่มาพร้อมกับกล้องหลังคู่นะคะ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยก็สวยงามมากนะคะ เขาบอกว่าสี่มุมของตัวเครื่องตัวนี้นะคะ ใช้แบบว่าเป็น ทรี ดี Curve นะคะนี่ก็จะเห็นนะคะด้านข้างของแต่ละมุมนี่เป็น ทรี ดี Curve นะคะ ส่วนด้านหน้าตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ ห้าจุดหนึ่งห้า นิ้วนะคะ บอกว่าเป็นขนาดหน้าจอที่ ใช้อยู่ในมือเนี่ยถือแล้วจับถือแล้วมันพอดีนะคะ เข้ากับมือได้พอดีนะคะ การสัมผัสอยู่ในมือให้ feeling ที่แบบดีมาก หน้า ยู ไอ นะคะ ก็เป็นแบบตามสไตล์มี่เลยเนาะ สวยงาม clean clean นะคะ ตัวนี้ ซี พี ยู ก็แรงแรงมากนะคะ ใช้เป็น Snapdragon แปดสามห้า นะคะ ซึ่ง Snapdragon แปดสามห้า ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็ประหยัดพลังงานมากกว่าตัว Snapdragon แปดสองศูนย์ เนาะ แรมของเครื่องนี้นะคะก็ให้มาอยู่ที่ หก กิกะไบต์ ในไทยเนี่ยจำหน่าย สอง รุ่นด้วยกันนะคะ รุ่นแรกเนี่ยก็คือรุ่นที่เป็นหน่วยความจำ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ราคาเปิดตัวในงานเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นรุ่นที่ความจำนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะคะ จะเปิดตัวราคาอยู่ในงานนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนี่ทีนี้เรามาดูฟีเจอร์ของตัวกล้องกันบ้างดีกว่า เพราะว่าแอมบอกไปเมื่อกี้ว่าจุดเด่นมันอยู่ที่กล้องหลังคู่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มดูจากที่กล้องหลังก่อน กล้องหลังคู่เนี่ยมันช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพในโหมด Portrait ด้วยนะคะ การใช้งานโหมด Portrait เนี่ยก็ง่ายๆนะคะอันนี้เป็นโหมดปกตินะคะ ตัวนี้เนี่ย ถ้าจะใช้งานในโหมด Portrait ก็กดเข้าไปที่ตรงนี้ ก็จะขึ้นเป็นโหมด Portrait ออกมาแบบนี้นะคะ จะเห็นว่าถ้าเขาโฟกัสไปที่ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยเนี่ย อย่างที่โฟกัสไปที่คนแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเบลอไปเลยนะคะ ส่วนการใช้งานอื่นๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถซูมแบบ Optical Zoom ได้อยู่ที่ สอง เท่านะคะ แล้วก็เก็บในเรื่องของรายละเอียด detail ขณะที่เราซูมแล้วได้เป็นอย่างดีนะคะ รวมทั้งมีฟิลเตอร์ต่างๆ ให้เราเลือกใช้งานด้วย ส่วนกล้องหน้านะคะ ก็ จะเป็นโหมด Beauty ที่มี สอง แบบเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือเป็นโหมด Beauty ที่เป็น Smart แล้วก็แบบ Pro นะคะ Smart ก็เหมือนกับเครื่องเมื่อกี้เลยที่มีแบบระดับทั้งหมด สาม ระดับด้วยกันนะคะ ส่วน Pro เนี่ยก็จะอยู่ที่การปรับในเรื่องของใบหน้าที่เรียวนะคะ แล้วก็ skin tone ต่างๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกอายุด้วยแต่จริงๆเราไม่ได้อายุเราไม่ เราไม่ได้อายุเท่านี้นะ เราไม่ได้อายุเยอะขนาดนี้นะ ทำไมมี่มันร้ายอย่างนั้นล่ะ แล้วก็กล้องหน้าก็มีฟิลเตอร์เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ นอกจากนี้ใครที่เอ่อชอบถ่ายพวกวิดีโอใช่ไหมคะ วิดีโอตัวนี้เนี่ย กล้องเนี่ยเขามีการสั่นมาด้วยเนาะ การสั่นเนี่ยทั้งหมด สี่ แกนด้วยกันนะคะ ก็ทำให้ควบคุมในเรื่องของภาพสั่นไหวขณะที่เราใช้งานตัวกล้องถ่ายภาพวิดีโอได้นะคะ ตัวนี้ นี่ แบตเตอรี่กันบ้างดีกว่า แบตเตอรี่ของเครื่องนี้นะคะ ความจุอยู่ที่ สามพัน สามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็ราคาบอกไปแล้วนะคะ มี สอง รุ่นนะคะ รุ่น หกสิบสี่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็รุ่นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เนี่ย ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับวันนี้นะคะ ที่แอมพาเพื่อนๆมาอยู่ในงานเปิดตัวโทรศัพท์มือถือของทาง Xiaomi นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในรุ่นของ Mi หก หรือว่า Redmi Note สี่ นะคะ ต้องบอกว่า โอ้โห เจ๋งมากๆ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่แพงเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากดูรีวิวฉบับเต็มๆนะคะ อดใจรอกันอีกนิดนึง รับรองแน่นอนนะคะว่าได้ดูกันแน่นอนนะคะ ในเว็บไซต์ของเรานั่นเองค่ะ ยังไงอย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่ง Channel เราไปด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้แอมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ